อ๋อยายเปิดให้อ๋อยายเปิดให้ยายเปิดให้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่กทมนะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืน
สวัสดีค่ะก่อน
แล้วงานวันเกิดกับพากันเดินทางมาออกจากบ้านประมาณเกือบตี 4พี่น้อง
ทางนู้น อ่ะนำมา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 พูดจ้าก่อน
ตี 4 นะ มาถึงกรุงเทพประมาณ11โมง
จ้า นาริตะหิวน้ำนะคะ
11โมงครึ่งนอน1 ชั่วโมงมาหานาริตาอยู่สนามบิน
หนูย่านมาสั่น
แล้วก็มาเฮ็ดงานต่อพี่น้อง นี่พ่อกับแม่มาเฮ็ดงาน
หนูย่านมาสั่น
ป้าแจ๋วมานำ ไปรับป้าแจ๋วกับนาริตานะคะเมื่อเช้านี้
ไกลไปไหนกันได้มาก
เบิดมือเบิดคืนแล้วบ่ได้นอนดอกเบิดเลย
นั่งแนกนั่งแนก
มานอน ตอนนี้มาทำงานต่อแล้วนะคะ ทีมงานแข็งแรงนะคะ แข็งแกร่ง
ป้าแจ๋วกับไอเอเล่หลับบานเรือย่ายเอาหลานย่ายเกือบเป็นลม
ยายเกือบเป็นลมว่าสั่นซอกหน่อยไปในร้านกับผ้ามุด
อันย่ายบ่มุดกะเครียดเพราะย่ายมุดได้กะตบมือผ้ามุดไปทั่วที่
เอาคือสิหิวน้ำมาแต่ไสเนาะมากินกระดอแท้อีหนู
อู้อู้ เพิ่นมากินน้ำยี่ห้อนี้ไหม แซ่บบ่
โซเฟอร์ผู้หนึ่งก็รับอยู่พุ่นพี่น้องเอกกับป้าแจ๋วมันจะตื่นมาหั่น ไอ้ต้อมนะไอ้ต้อมก็ซุ่มรับนี่ เอรับกับป้าแจ๋วไว้ในรถเมื่อกี้เพิ่งตื่นมา
วิแล้วกินน้ำหมดบักหลายหนึ่งล่ะ
เมื่อคืนก็ขับมาฮอดโคราชพี่น้อง
เออกินน้ำบักหลายหนึ่ง
ขับมาฮอดโคราชก็เปลี่ยนสีอยู่โคราช
โอ้อิ่มแล้วโอ้หนูย่านไหนหนูย่านอย่างลูกหนูย่านว่าซั่นหนูย่าน
ฝนตกอีกแล้ว
หนูย่าน
ตกดีดีเป็นกรุงเทพ
แม่น หน้าหนาวอันมีอยู่แต่บ่หลาย
ตอนนี้หนูแข็งแกร่งมากนะหนูไม่นอนทั้งวันเลยนะคะ ตอนนี้ผู้ใหญ่เหย้าไปแล้ว
สามคนเอาบ่อยู่ สลบไปทีละคน
จะไปไหน จ้าที่ไปใส่พี่น้องมานอนนี่จัง
เอานี้ไหม
คือนะ
ไม่เอาจะไปไหนคะไปดูฝนไป
ล่าสุดหลับแล้วพี่น้อง หลับแล้ว บ่ยอมนอนขึ้นเครื่องมาก็บ่นอนขึ้นเครื่องมา ขึ้นเครื่องมาบ่ายโมงนั่นออกจากบ้าน4 โมงเช้าเพิ่นนั่นก็บ่นอนพุ่นนะ ล่าสุดแอลอยู่เมื่อกี้นะเอาขึ้นมากินนมแป๊บเดียวหลับค่ะ หลับก็ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะคะ <laughs> นาริตาหลับพี่น้องคืนนี้สินอนบ่ กวนแล้วกวนแล้วฮะ ฝนก็ตกเด้อพี่น้องตอนนี้นอนอยู่ในรถนะคะ คือรถนอนพี่น้องตอนนี้ทางนอกก็ฝนตก ลักหอมกันก็น่าคนนอนหลับนี่นะ นอนปางงางพี่น้อง โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ พี่น้องนาริตาตามพ่อแม่มาเฮ็ดงานเนาะค่ะ นี่อยู่กันแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็หลับแล้วแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเอเล้ ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ